และแกรนด์ดัชเชสแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก ในโอกาสที่พระโอรสในแกรนด์ดุกและแกรนด์ดัชเชส รัชทายาทแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก ประสูติเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่า แกรนด์ดุกและแกรนด์ดัชเชสแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก หม่อมฉันและพระราชินีมีความยินดีที่ทราบถึงพระประสูติการของพระโอรสในแกรนด์ดุกและแกรนด์ดัชเชส รัชทายาทแห่งราชรัฐลักเซมเบิร์ก ขอถวายพระพรด้วยใจจริงมายังฝ่าพระบาทและพระราชวงศ์ ในโอกาสอันน่าปลาบปลื้มยินดีนี้ ทั้งขอส่งความปรารถนาดีให้พระโอรสและแกรนด์ดัชเชส รัชทายาท มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว